โอเคย้ายเซิร์ฟมาแล้วโอ้ เซิร์ฟนี้เหมือนจะ อลังการงานสร้าง เสียวไส้จุงเบย ดูดิครับนี่เป็นสิ่งประติมากรรม อุ๊ย นั่นมันมนุษย์ เดี๋ยวเราไม่ยุ่งก่อนครับเราต้องหาอาวุธป้องกันตัวก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปคุยกับเขานะฮะ โอเคตรงนี้ต้องเดินย่องครับ ขี้เกียจย่องแม่งแล้วโดดอย่างนี้เลย อาวุธนี่20 นัดด้วยโอ้ปืนด้วยอีกกระบอก สุดยอด นี่2เซตเลยเป็นไงอ่ะ มีสำรองมีสำรอง ไอ้ผมว่าถอดแม็กมันออกมาดีกว่าเนอะ อยากได้อ่ะอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอะไรใครยิงตรงไหน โอ้คนไทยคุยกันก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบฆ่ากันขนาดนั้นหรอก นะครับและนี่คือเกมแนว Survival นะครับเจอกันนี้ไม่ต้องยิงกันตลอด คือจากคนดีก็กลายเป็นคนเลวได้นะครับ ง่ายๆคือการป้องกันตัวนั่นเองอย่างถูกกฎหมาย ทำไมเลยเพราะนี่มันเกมไงล่ะ ใส่เสื้อแป๊บ เอ้ยซอมบี้นี่ก็ตามจัง ตามจี้ติดตูดเลยเดี๋ยว ต้องหาพวกอาวุธทุบก่อนนะครับ เนี่ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว เวลามันเข้ามาในระยะประชิดเนี่ยเราจะแพ้เอานะครับแพ้ทางเอา ขวานต้องมีบ้างนี่ตรงนี้ โดนลุดหมดแล้วเหรอ เข้ามานี้รู้สึกผิดพลาดโอ้โห นั่นมันสองคนฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ครับ โหลโหลโหล โหลโหล เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว ช่วยด้วย ช่วยหน่อย โอ้โหช่วยช่วยนั่นแหละ นั่นแหละขอบคุณมาก โอ้โหมีคนดี โอ้ยเอ้ยดียิงตัวแล้ว เดี๋ยวผิดคนผิดคน โอ้ยช่วยฟันช่วยฟันนี่แน่เฮ้ย ตายตายตาย เฮ้ยตายตาย โอ้ย เดี๋ยวตายแล้วครับเดี๋ยวเราก็ตายแล้ว เฮ้ยจะ ไม่ได้เลยอุตส่าห์เจอคนดีเย็ดเปียก เอ้ยเกิดใกล้ๆเปล่าวะเกิดใกล้ๆนี่เราจะได้ไปคุยกับเขาได้ครับ ไม่ใช่นี่หว่านี่มันชาวไร่ เกิดไร่ครับไร่นา โอ้อุตส่าห์เจอคนดีคนเป็นมิตรแต่ว่าผมโดนลูกหลงจากลูกกระสุนปืนของเขาอะไรครับนะครับโดนยิง <laughs> ง่ายๆคือตายเพราะลูกกระสุนของเขานะครับแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกแบบยังรู้สึกดีกว่าเยอะเลย นะครับที่ไม่ได้ตายเพราะความตั้งใจนะครับแต่ว่าตายเพราะลูกหลง <laughs> นะครับก็เลยแบบดีเหมือนกันนะครับก็ยังดีนะ โอเคครับเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ เริ่มจากการหาของใหม่เลยแล้วกัน อย่างน้อยเราก็เจอคนดีครับ ยังไม่สิ้นคนดีครับเกมนี้ เนี่ย <laughs> ซอมบี้มาจี้หน้าแม่งหล่นไฟใส่หน้าเขาเรียกไฟอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เปิดเก๊แป๊บ เฮ้ยมีดโอ้โหนี่แหละความแรงเป็นเลิศ ประดุจดังสายฟ้า แรงมากครับยิ่งเอามีดไถหน้านี่ <laughs> แบบบรึกเลยนะครับ อ๋อไฟอันนี้คนสร้างบ้านไว้แน่ สร้างบ้านที่ลงนาโหดจัง มีอันนี้ด้วยครับที่ขุด ไม่เสื้อชาวไร่เก็บไว้ก่อน ส่วนอันนี้เอาไว้ทำเป็นเบนดิต เบนเดตไม่ใช่เบนดิต เบนดิตนั่นมันโจร ไหนว่าคราฟก่อน นี่ แล้วก็ผ้าตายเพราะผ้าเนี่ยครับขาดโอ้โคตรอนาถจิต น้ำ 12% เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเก็บไว้เป็นทางเลือกครับ นะครับทางเลือกสุดท้าย เพลนเตอร์ไม่เอากางเกงเยี่ยมใส่แล้ว เอ้า เห็นด้วย นี่เนี่ยรู้ดีรู้ดีรู้ ตาดีเหลือเกินนะเนี่ยครับเอามีไถหน้าโหดไป ได้เงินจากซอมบี้ด้วยนะครับ 4.50 บาท มีเศษตังค์ด้วยนะ เอาละครับเราจะไปเมืองเดิมดีกว่าไหมครับ ไปเจอเขานะครับเรามีพวกสัก 2-3 คนก็ยังดีกว่าเดินอยู่คนเดียวนะครับดุยดุยโดโด ว่าแต่เมืองมันอยู่ทางไหนเนี่ยเมือง ลืมไปว่ามันต้องใช้แมป เดี๋ยวนะคลิก คอคลิกโหวตอ๋อเราสามารถเลือกโหวตได้นะเช่นแบบว่าใครแบบมันกวนๆหน่อยเช่นแบบว่าดักยิงเกินไปอะไรประมาณเนี้ย นะครับเช่นมาดักยิงตรงจุดเกิดอะนะครับแล้วก็เราสามารถโหวตได้เตะออกอะนะ โอเค ไปหาที่ เสียดายครับ map <laughs> map เขาเอาออกไปแล้วต้องหา map อีกใช่ป่ะ หา map เองครับ รู้สึกว่า craft นี่ craft map ได้ป่ะ น่าจะ craft ไม่ได้มั้ง แต่ที่นี่ map ไม่มีแล้วครับ map ไม่มีแล้ว เฮ้ยตรงนี้จำได้ครับตรงที่เราฆ่าใครคนหนึ่งไปนะครับชื่อรู้สึกจะโนเนมใช่ป่ะ นะครับมันเป็น ความเสียใจอย่างหนึ่งของผมเหมือนกันนะครับ <laughs> เสียใจปนสะใจนิดนึงนะครับ <laughs> คือมันพูดอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องนะแบบว่า black black เหมือนความโลภครอบงำชั่วคราวนะครับความโลภอยากฆ่าคน อุ๊ย ยังไม่เห็นอ้าวเราเดินปุ๊บมันเดินตามปั๊บเฮ้ยเชือก ไถอ้าว เฮ้ยไถหน้า เดี๋ยวรอ stamina ก่อนมันก็เหนื่อยเป็นหยุดแล้ว ไถ เฮ้ยไถ <laughs> อ่ะปลดล็อกเลย ปลดล็อก headshot รางวัลความสำเร็จ นะครับ achievement ใจเย็นนะพี่ผมขอไถหน้า มาไถหน้า นี่แหละมีดมันดีตรงนี้แหละถึงมันจะเล็กสั้นเสี่ยงต่อการโดนตบก็ นะแต่ก็ดีเยี่ยม อยากเจอกระเป๋ามากเลยครับตอนนี้ ไอ้รถ เรามีที่ซ่อมรถด้วยนี่แล้วก็เป็นเสื้อซิวิเลียน นะมาเก็บไว้ เปิดเอ้ยไข่ เก็บไว้ครับ รู้สึกตรงนี้จะยังไม่มีคนมาค้นเลยนะครับเนี่ย เสื้อนี่เต็ม 100% เลยเว้ยสุดยอด เก็บไว้ครับ ตรงนี้ก็ยังมีกองไฟ ดูไอ้เต็นท์สิ ไม่มีของครับโอเคไปที่รถดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ยาโผล่มาตกใจเลยเนี่ย33กระสุนลูกซองนะครับ39ไม่เอาฮะ นี่ก็รถ ขอให้มีน้ำมัน ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับโอเค เอ้ย มนุษย์ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่าครับ ฮัลโหล ไม่ทักด้วยไม่ทักเดี๋ยวมีจิ้ม ฮัลโหล โลโลโลเฮ้ยเอ็งอย่าเมินดิ ฮัลโหล เพิ่งเห็น เฮ้ยอย่านะ เอาดิมีดกลับมา <laughs> มีดนี่โหดกว่านะแทงทีนี่เลือดไหลอะจะบอกให้ รู้สึกว่า เขาค้นหมดแล้วนะครับเราคงจะ ค้นไม่ได้แล้วแหละนะแล้วก็เมื่อกี้ผมว่าเขาคงจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าถ้าเขาได้ยินเนี่ยเขาคงหันมาเอ้ยกาว นี่คือกาว เองคงไม่ได้มาฆ่าเราใช่ไหม เอามาแลกกันก็ได้นะ แลกกันฟันก็ได้นะไม่ว่ากัน เอ้ย น่าไฟ นะครับเราจะไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นครับผมเดี๋ยวมันจะมีเรื่องนะครับ เช่นเราช่วยเขาเนี่ยเราอาจจะมีความไว้ใจเขามากเกินไปครับแล้วเราก็เผลอนะครับเผลอปุ๊บก็ตาย นะครับแต่เราต้องช่วยเหลือตัวเองครับผม นะครับแฟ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 บคนเราช่วยเหลือ ไถ หน้า ฟึบเก็บมีดนะครับทำเป็นผมไม่มีของเมื่อกี้ผมต่อยซอมบี้ตายเลยโหยปะ ผมว่าเขาน่าจะมาค้นหมดแล้วแหละนะคงไม่เหลือเอ้ยหมวกใส่ไว้ได้ อะไรครับ ทำไมต้องทำลับๆล่อๆกระสุนปืนเก็บไว้ฟึบปับ จ๊ะจ๊ะจ๊ะ มา มา ผมต่อยซอมบี้ตายเมื่อกี้ <laughs> เนียนได้ก่อนเนียนยังไง เนี่ยทำเป็นแบบไม่มีอาวุธครับ ตี ช่วยหน่อยช่วยอ้าวเห็นซะแล้วนั่นแหละ นั่นแหละโอเคครับ โอเคเหมือนเขาจะเป็นมิตรดีนะครับเป็นมิตรดีเป็นมิตรดี ดีแล้วเฮ้ยเซิร์ฟนี้คนเป็นมิตรเยอะแฮะ คงต้องเล่นบ่อยๆแล้วแหละ เฮ้ยซอมบี้ฆ่าเนี่ย ออกมาก่อนเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย <laughs> ไม่ทำไมเพื่อนเราต้องจากไป ไม่เราก็เพื่อนเรานะที่ต้องตาย โอ้ทำไมเองไม่กระโดดขึ้นบนนี้ล่ะเนี่ย แล้วเขาก็ตายนะฮะ เสียจุยเนี่ย นะครับคนเป็นมิตรต้องจากไปทีละคนทีละคนงี้เศร้าใจเลยครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี้ดีเนี่ยชื่อเซิร์ฟอะไรเนี่ยผมจะได้ จำไว้ครับแล้วก็มาเล่นบ่อยๆหน่อย นะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นมิตรดีมาก friendly เยอะครับ19คนด้วยคนเล่นเยอะ นะครับ ไหนว่า มันดูชื่อเซิร์ฟยังไงอะฮะ ชื่อเซิร์ฟ เอาเป็นว่าที่ผมเห็นนะครับตอนที่ว่าผมเข้าเซิร์ฟนี้เนี่ย ตอนนั้นรู้สึกมันจะเขียนคำว่าไทยนำหน้านะครับวงเล็บแล้วก็ไทย เอาไว้เดี๋ยวเจออีกก็เข้าอีกแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอเล่นก่อนเนี่ย ขอเล่นก่อนเฮ้ย โอ้เนื้อ ใครเอามาแจก นุ่มด้วยอย่าบอกว่าของโปรนะแถมเต็มร้อยหมดเลยด้วยกินได้ป่ะเนี่ย กินได้ด้วย บอก ขอยืมไฟหน่อยนะย่างเนื้อย่างไงครับ แต่มันยากไงอะเนี่ย ไม่ใช่ กินจนเลือดลดจะหมดตัวเนี่ย โอ้นี่มันเชื่อมไปคุกเลย คุกเราก็ไม่ค่อยอยากค้นสักเท่าไหร่นะครับซอมบี้เยอะครับผม ซอมบี้นักโทษเนี่ยแล้วแต่ผมทำสบู่ตกด้วยนี่ชิบหายเลยเอาคนละเรื่องแล้ว เอ้ยเมืองนี้หรือเปล่าที่เราเจอนี่ไง ที่เราเจอคนดี นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเขาโดนซอมบี้ไล่โอ้โหอย่างนี้ผมช่วยไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ใช่คนนี้หรือเปล่าเนี่ยคนที่ นั่นน่ะ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวเองจัดการสองตัวนั้นไปเดี๋ยวตูเอาพวกนี้เอง ไอ้แน่ นั่นแหละ โอเคอยู่เฉยไว้อยู่เฉยไว้ ไอคนนี้ที่ว่าตายอ่ะนะ อ๋อเองจะเข้าเมืองใช่เปล่าหรือว่าเองเกิดตรงนู้น ไม่รู้นะ อ๋อย่องครับย่องย่องโอเคย่องย่อง ย่องครับย่องสองตู้สอง <laughs> ดูโคตรโรคจิตไปหาเกงมาใส่ไป มีแอบตุย ตุยทีนี้เลือดกระจายด้วย มางั้นขอใช้ skill เองบ้าง ตุย ตุย โอ้โหตายเลยครับ เอ้ยเลือดลดเรื่อยๆด้วยอ่ะ หรือว่าเพราะว่าติดเชื้อ เมื่อกี้เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ กินนมหน่อย เต็มร้อย อันนี้เลือดลดเรื่อยๆครับเวรกรรมทำไงดีเนี่ยจะตายอีกแล้วเหรอ โดบกาวไปเลยไหม จะได้แบบเว้งว้างหน่อย 3-4 แล้วต้องหายาโดยด่วน ยาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย <laughs> นึกว่าจะหยุดไหลแล้วเมื่อกี้โอ้เนื้อนี่มันของเถื่อนเนื้อเถื่อนเนี่ย เนื้อจีนแดง เป็นเนื้อหมาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย กินแล้วเลือดลดดูเลยครับ โอ้ยจะบ้าตาย ส่วนการดูเชื้อเนี่ยมันดูยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เช่นจาก0ไปถึง100หรือว่าจากอะไรเนี่ยดูไม่เป็นนะครับ งงหมดแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นเพราะเชื้อแน่ๆเลย นะครับแป๊บนึงนะขอไป คลินิกแป๊บไปหายาแป๊บ ยา ขอยาหน่อย อย่า จะตายแล้วดิวะ เฮ้ยเองอยู่ไหนเราจะให้ของกำนันกับเอง เวลาเราตาย นี่เลยเอามีดไป เฮ้ยอาจจะเอาไม่ติดนึกว่าติดเหมือนเซิร์ฟนู้น อ้าวเวรกรรม ฮัลโหลได้ยินเปล่าเนี่ย โหลโหล โหล หันหลังมาหน่อยครับ โอเคไม่ได้ยินนะครับ ไม่ได้ยินนะครับแล้วโอ้มีไมค์แล้วทำไมคุยด้วยไม่ได้เนี่ย โอ้ย กระตุกด้วย เฮ้ยนายเราจะตายแล้วอ่ะ เราขอฝากมีดนี้ให้กับนายได้เปล่า เอาไปเลยก็ได้นะ นี่มีด เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเผื่อว่ามันกินนมอันนี้ครับนมผมเก็บได้ของเถื่อนนะครับ อย่าครับผม เราต้องไม่ให้คนอื่นได้รับนมนี้ไป เด็ดขาด ต้องกินให้หมดนมนี่มันของเถื่อนของจีนแดง แล้วก็ครั้งสุดท้ายขอโดบกาวก่อน เดี๋ยวไม่ทัน